สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะพยากรณ์โดยใช้ศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีธนูประจำครึ่งหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมของผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับจึงอาจจะไม่ครบถ้วนหรือว่าเจาะจงลงลึกเท่าที่ควรแต่ถ้าหากว่าท่านต้องการอยากจะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียดของ ไลน์ ไอ ดี นะครับตรงมุมจอด้านล่างตรงนี้ถ้าหากว่าท่านสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีธนูประจำครึ่งปีหลังของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดในราศีธนูก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่มกราคมนั่นเองในคลิปนี้ท่านจะดูแบบลัคนาหรือว่าจะดูแบบราศีก็ดูได้เลยนะครับผมในคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูเรื่องดวงผมขออนุญาตคุยถึงช่องเปลวเทียนพยากรณ์สักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นช่องที่ใหม่มากๆเลยดังนั้นถ้าหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปของผมแล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านคิดว่าเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่พลาดไม่ได้ก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเมื่อเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆแล้วท่านจะไม่ได้พลาดนั่นเองฝากด้วยนะครับมาทำความเข้าใจก่อนก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะดูดวงในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับผมจะดูทั้งหมดสองเซตด้วยกันนะฮะเซตแรกนั้นจะดูเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องโชคเรื่องการเงินเรื่องเคราะห์ต่างๆนะครับแล้วก็ในเซตหลังนั้นจะไปดูเรื่องของความรักแบบล้วนๆเลยนะครับน่าสนใจใช่ไหมครับถ้าน่าสนใจแล้วแล้วก็เราไปติดตามกันเลยนะครับไปดูเรื่องของดวงเกี่ยวกับการงานการเงินก่อนกันแล้วกันว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้ชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้างถ้าดูตามไพ่นี้บอกได้เลยนะครับว่าเรื่องการเงินนั้นดีมากไพ่ใบแรกนี้นะฮะเป็นไพ่เก้าเหรียญแล้วก็ยังมีไพ่สิบเหรียญด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมีไพ่เกี่ยวกับโชคใหญ่ด้วยนะฮะฉะนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะครับชาวราศีธนูผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นการเงินแล้วเราก็ท่านเฮงอย่างแน่นอนมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ก้อนโตมีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านหลังละสี่ล้านห้าล้านหกล้านเลยทีเดียวนะครับผมว้าวน่าสนใจจริงๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่นี่นะฮะไพ่ใบนี้ บอกได้เลยนะฮะว่าท่านจะอยู่อย่างสุขสบายอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารการกินต่างๆแน่นอนนะครับผมชาวราศีธนูผมว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานนั้นจะมีอุปสรรคสักนิดหนึ่งนะครับไพ่งานไพ่นี้ชาวราศีธนูครับในช่วงครึ่งปีหลังนั้นท่านอาจจะมีปัญหาในวงงานมีการทะเลาะเบาะแว้งกันมีความไม่เข้าใจกันนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเรื่องงานนี้บางทีนี่มันทำให้ท่านนั้นปวดหัวมากๆเลยทีเดียวแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรนะครับก็ค่อยๆแก้ค่อยๆดูกันไปก็แล้วกันนะฮะปัญหามีอยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนเรื่องของการที่จะได้ไปท่องเที่ยวใหม่นั้นปลายปีนี้บอกได้เลยนะฮะว่าชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะไปเที่ยวทะเลมีโอกาสที่จะไปพักผ่อนหย่อนใจอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากตรงนี้สำหรับชาวราศีธนูก็คือให้ห่วงเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ใกล้ตัวของท่านนั้นอาจจะต้องเป็นไข้หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพรุนแรงจนถึงขนาดที่จะต้องเข้าผ่าตัดนะฮะอาจจะเป็นคู่รักของท่านคนในครอบครัวญาติพี่น้องของท่านมีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่ามีไพ่เดทอยู่ตรงนี้ไพ่ที่ไม่ค่อยดีเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองนะครับผม แต่ความหมายอีกไพ่หนึ่งก็คือว่าท่านที่เกิดราศีธนูโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เป็นม่ายนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าอยู่คนเดียวแล้วจะรวยมากๆนะฮะรวยแบบมีทรัพย์สินเงินทองเยอะมากๆนะครับผมอันนี้ก็คือความหมายอีกความหมายหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของการเดินทางนะครับบอกได้เลยนะฮะว่าในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปนู่นไปนี่ค่อนข้างเยอะมีโอกาสที่จะได้รถใหม่ป้ายแดงด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะแต่ว่าจะได้เดินทางไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะครับแต่ปัญหาอยู่อีกสิ่งหนึ่งนอกจากสุขภาพที่ผมพูดไปนอกจากเรื่องงานที่ผมพูดไปแล้วชาวราศีธนูครับสิ่งที่ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของตัวของท่านเองท่านจะให้ใครหรือว่าพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะฮะจะทำงานจะต้องลงมือทำงานด้วยตัวของตัวเองอย่าไปหวังพึ่งพาคนที่อยู่รอบข้างหรือว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าจะเป็นเพื่อนพ้องก็ตามแต่นะครับมุ่งหวังไม่ได้นะฮะไปหวังจากตัวเขาไม่ได้ สิ่งที่มันจะประสบความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากตัวของท่านล้วนๆและที่สำคัญก็คือบอกได้เลยนะครับว่าชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังนี้การทำคุณคนนั้นไม่ค่อยดีไม่ค่อยขึ้นนั่นเองนะครับจะให้ใครหยิบยืมเงินอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่ายืมข้าวของไปนี่บางทีอาจจะไม่ได้คืนนะครับผมหรือว่าให้เขาหยิบยืมเงินไปแล้วถึงเวลาที่เราจะไปขอแบบความช่วยเหลือจากเขาหน่อยนี่ก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่เป็นผลทำคุณคนไม่ขึ้นนะฮะชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะครับ มาไล่เป็นเดือนกันบ้างนะฮะคราวนี้นะครับนี่คือไพ่เดือนกรกฎาสิงหา กรกฎาสิงหาชาวราศีธนูครับยังไม่ค่อยดีเรื่องของการเงินนะฮะมีเงินนั้นอย่าเพิ่งไปลงทุนให้เก็บไว้กับตัวก่อนนะครับในช่วงกรกฎาสิงหาคมนี้ไม่ค่อยดีสถานการณ์ยังไม่ค่อยดีนะครับจะลงทุนอะไรต่างๆต้องระมัดระวังแล้วก็มีใครไปชวนไปลงทุนต่างๆนั้นมีโอกาสที่ท่านจะสูญเงินมีโอกาสที่ท่านจะเจ๊งนั่นเองนะครับฉะนั้นมีเงินให้เก็บไว้กับตัวดีที่สุดนะครับในช่วงกรกฎาสิงหาส่วนช่วงเดือนกันยาตุลาโอ้โหไพ่สิบเหรียญนี้นะครับจะลงทุนจะทำกิจการค้าอะไรต่างๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่ำรวยมากๆเลยนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งลงทุนในช่วงเดือนกรกฎาสิงหาไปที่เดือนกันยาตุลาก่อนนะครับแล้วจะประสบความสำเร็จนะฮะมีไพ่สิบเหรียญรออยู่นั่นหมายถึงชาวราศีธนูนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิตนะครับและยังไม่พอนะฮะในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามีไพ่ใบนี้ด้วยเป็นไพ่โชคอีกนะครับท่านอาจจะได้ที่ดินอาจจะได้บ้านนะครับได้มรดกตกทอดจากผู้ใหญ่ของท่านนั่นเองนะฮะโอ้โห ดีมากเลยนะครับสรุปแล้วชาวราศีธนูครับดวงจะดีจริงๆก็คือช่วงปลายปีนะฮะก็คือนับตั้งแต่เดือนกันยาเป็นต้นไปไปจนถึงนู่นเลยนะครับเดือนธันวาคมเฮงมากๆรวยมากๆด้วยนะครับผมเอาละนะครับนี่คือในเซตแรกของดวงผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับเดี๋ยวในเซตต่อไปเราจะไปดูเรื่องของความรักกันบ้างผมขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ ไพ่ยิปซีนั้นมีอยู่ทั้งหมดนะฮะเจ็ดสิบแปดใบด้วยกัน ชาวราศีธนูครับมาดูไพ่เซตที่สองกันบ้างนะครับไพ่เซตที่สองนี้ผมจะดูเรื่องของความรักแบบล้วนๆเลยนะครับมาดูซิว่าในช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีธนูนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถ้าหากว่าดูตามไพ่ที่ผมเลือกมาทั้งหมดสิบใบนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งประเภทของความรักออกไปสัก สามสี่ ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกนั้นสำหรับคนที่คบกันมานานพอสมควรแล้วนี่นะครับไม่ได้แต่งสักทีนะฮะปีนี้จะได้แต่งไหมบอกได้เลยนะครับคนที่คบกันมานานอย่างนี้ได้แต่งอย่างแน่นอนความรักของท่านนั้นสุกงอมเต็มทีแล้วนะครับในช่วงประมาณสักเดือน กันยาตุลาพฤศจิกานี่เป็นช่วงที่ท่านจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนแล้วครอบครัวของท่านพอแต่งปุ๊บนี่นะฮะจะมีบุตรหลานไว้เชยชมไว้น่ารักน่ารักแล้วครอบครัวของท่านนั้นมีแต่ความอบอุ่นนะครับจนเป็นที่อิจฉาของหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับส่วนอีกความรักประเภทหนึ่งก็คือบางท่านนั้นเป็นโสดมานานจริงๆนะฮะ คืออาจจะเลิกรากันไปแล้วแบบ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลยนะครับผมแต่ว่าในปลายปีนี้จะมีคนเข้ามาในชีวิตนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นผู้ชายที่มีตำหนิเช่นเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเป็นพ่อม่ายอะไรประมาณนี้หรือว่าก็เป็นแม่ม่ายอะไรประมาณนี้นะครับจะเข้ามาในชีวิตของท่านอายุอาจจะแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะประมาณสักสิบปีสิบห้าปีอาจจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้ชาวต่างชาติในที่นี้ไม่ได้หมายถึงชาวฝรั่งมังค่านะครับแต่ว่าจะเป็นคนในเอเชียของเราเนี่ยเช่นเป็นคนญี่ปุ่นเกาหลีคนอินโดนีเซียคนมาเลเซียอะไรอย่างนี้นะครับคนสิงคโปร์อย่างนี้ติดต่อมาอาจจะติดต่อกันทาง โลกออนไลน์นะครับทาง Facebook ทางช่องทางไหนก็ตามแต่ในปัจจุบันนี้มันติดต่อกันค่อนข้างที่จะง่ายอยู่แล้วนะครับพอติดต่อพูดคุยกันเข้ามาแล้วจะคลิกทันทีนะครับถามว่าดีไหมคบได้ไหมจะหลอกไหมไม่หลอกนะฮะคนนี้จริงจังอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับผมนอกจากความรักจะจริงจังแล้วเขายังจะช่วยเหลือในเรื่องราวของการเงินของเราได้ค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวเสียแต่ว่าอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือว่าคนที่มีอายุแตกต่างเราค่อนข้างเยอะเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าคบแล้วคบได้แล้วก็จะดีมากๆเลยนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีความรักที่แบบเป็นในลักษณะที่ต้องอยู่ไกลกันนะครับผมอาจจะทำงานอยู่คนละจังหวัดทำงานอยู่คนละประเทศอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นคนที่คบกันมาแล้วแบบมันละหองละแหงไม่รู้จะเอายังไงดีนี่นะครับกลุ้มใจมานานนี่บอกได้เลยนะฮะว่าความรักประเภทนี้ของชาวราศีธนู ในช่วงครึ่งปีหลังนี้จะจบสิ้นนะครับอาจจะเจ็บปวดนะฮะต้องอกหักพลัดพรากจากกันนะครับผมอาจจะเจ็บปวดสักนิดหนึ่งแต่ทุกอย่างมันจะจบนะฮะแล้วก็จะหาทางออกได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะไปดูซิว่าในปีต่อไปนั้นความรักของท่านจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์นี่แหละนี่แหละคือความรักของชาวราศีธนูนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนั่นเองนะครับหากว่าท่านเข้ามาชมในคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับและที่พลาดไม่ได้ก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์สำหรับคลิปนี้คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ